ขยับมาดูเรื่องนี้ค่ะเรื่องของสะพานกลับรถตรงถนนพระรามสองนะคะที่แท่นปูนเนี่ยถล่มลงมาล่าสุดก็มีความคืบหน้านะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้อธิบดีกรมทางหลวงค่ะสั่งรื้อถอนคานออกมาอีกสี่ตัวนะคะส่วนเรื่องของการจราจรเนี่ยเตรียมที่จะเปิดให้เส้นฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครกลับมาสัญจรได้เที่ยงวันนี้นะคะ
อืม
วางแผนการเดินทางกันด้วยใครที่ปกติแล้วต้องใช้เส้นพระรามสองนะคะการจราจรช่วงนี้ก็จะแน่นๆหน่อยเดิมเนี่ยก็ติดอยู่แล้วนะ
ครับ
ครับ
ช่วงนี้มีอุบัติเหตุมีรื้อถอนด้วยก็ยิ่งแน่นขึ้นกว่าเดิมนะคะเจ้าหน้าที่เริ่มรื้อคานสะพานกลับรถตรงถนนพระรามสองเนี่ยเมื่อคืนนี้ตอนสามทุ่มนะคะเขาก็เริ่มจากการสกัดแล้วก็ตัดราวสะพานก่อนจากนั้นก็ใช้เครนขนาดใหญ่เลยค่ะสองร้อยตันมายกคานลงมาเพื่อขนย้ายออกจากพื้นที่หลังจากที่อธิบดีกรมทางหลวงไปร่วมประชุมกับวิศวกรผู้เชี่ยวชาญนะคะจากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วมีความเห็นตรงกัน คานตรงนี้ส่วนที่เหลือตรงนี้รื้อออกหมดค่ะ
อืม
ต้องรื้อแล้วค่ะเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่ามันจะไม่มีอะไรตกลงมาบนถนนอีกแล้วในระหว่างที่รถวิ่งผ่านก่อนที่จะเปิดการจราจรให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติไม่เกินเที่ยงของวันนี้ค่ะ
คือเส้นพระรามสองเนี่ยเป็นถนนเส้นที่เขาเรียกว่า เป็นเส้นที่รถใช้มากนะครับเป็นเส้นที่มีรถใช้มากนะครับเหมือนกับเป็นเส้นทางหลักๆเลยในการลงไปสู่ภาคใต้ ซึ่งกำชับไหมกำชับอยู่ตลอดนะครับกำชับตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีว่าถ้าบางครั้งเนี่ยประชาชนเห็นสิ่งที่ไม่ปลอดภัยนี่แจ้งมาเลยนะครับเพราะว่าเรามีเรามีเรื่องเรามีศูนย์บัญชาการสำหรับเส้นเส้นพระรามสองโดยเฉพาะ
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครท่านก็ย้ำถึงสิ่งที่ทางจังหวัดต้องเร่งแก้ไขอย่างแรกนะคะก็คือเรื่องของการจราจรค่ะบอกนี่เป็นปัญหาที่ใหญ่มากแล้วก็หนักมากนะคะอุบัติเหตุเนี่ยทำให้ต้องปิดถนนแล้วก็ต้องใช้วิศวกรรมสถานแล้วก็สภาวิศวกรเข้ามาช่วยเป็นตัวกลางคอยให้คำแนะนำปัญหาทางเทคนิคนะคะเพื่อที่จะหาทางแก้ปัญหาให้เร็วที่สุดแล้วก็สิ่งสำคัญคืออยากจะให้ประชาชนเนี่ยมั่นใจกลับมาใช้ถนนเส้นพระรามสองต้องพูดแบบนี้เพราะหลายคนบอกกลัวไม่
อืม
คือกังวลไง
กล้านะ
คือตอนนี้คนจะไปสมุทรสาครนะ
อืม
หรือว่าจะล่องใต้นะ
ค่ะ
ไม่กล้าเหมือนกันนะ
ครับ
อืม
แล้วอาจจะต้องวิ่งด้านข้างอ่ะ ไม่ใช่ทางด่วนช่องทางด้านในอ่ะ
ค่ะกลัวกันนะคะแล้วก็หลายคนบอกว่าถ้าเกิดต้องจำเป็นต้องใช้เส้นทางพระรามสองเนี่ย
อืม
ตรงนั้นเนี่ยมันมีสะพานอยู่กี่สะพานกันแน่หลายคนตั้งคำถามนะ
มันไม่ใช่สะพานกลับรถตรงนี้ที่เดียวนี่
เออมันมีอีกหลายที่เขาบอกว่าเส้นทางบนถนนพระรามสองช่วงจังหวัดสมุทรสาครระยะทางประมาณยี่สิบหกกิโลเมตรโอ้ยคุณผู้ชมค่ะตรงนั้นมีสะพานกลับรถแปดสะพาน
เออ โอ
ครับ
ที่สำคัญคือในจำนวนนี้
้
เกือบครึ่งนะคะ สามถึงสี่ สะพานเป็นสะพานเก่าค่ะ
อื
หลายคนแซวว่าถ้าฉันต้องขับเส้นนี้
ม
ครึ่งหนึ่งของชีวิตของฉันเป็นสะพานเก่า
ครับ ครับ
แล้วถ้ารถติดจะทำยังไง
เก่านี่หมายถึงว่าคล้ายๆกับสะพานที่เกิดเหตุถูกไหม
ใช
อืม
่
ที่ต้องมีการปิดซ่อมแซมอ่ะ
สร้างมาหลายสิบปีแบบนี้เก่าแล้วเนี่ย
อืม ครับ
เจ้าหน้าที่ลงไปช่วยตรวจตานะครับ ไม่งั้นอาจจะเกิดโศกนาฏกรรมแบบนี้ขึ้นอีกเนาะ ไม่ค่อยมีคนอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ